เพราะว่าไม่ได้ใช้เชื้อเห็ดเลย
เห็ดฟางออร์แกนิก
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทวนดิ
ขึ้นเองจั่งใด กองฟางเฮาเด้นี่
บานบักใหญ่หนึ่ง ส่วนสิได้กินเฒ่าเบิดแล้ว
แม่น บานหมดแล้วจ้า
ลีดี ลีดีค่ะ
บานหมดแล้วจ้า
บานหมดแล้วจ้า แต่กะแซ่บคือเก่าเด้อล่ะ
แซ่บเหมือนเดิม
หวานจ้วย
หาอีก
มันแม่นแม่เหยี่ยวหรือว่านั่นดอก
นี่ นี่
แม่นั่น นี่ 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 ต้องใช่แน่ๆ นี่อะ
บ่เห็นเลยหง
มันเป็นสีน้ำตาล
บ่ได้ย่างไปเบิ่ง แห้งดอก แล้วก็โผล่ขึ้นมา ว่ามันเบิ่งคักเด้
เน่าไปแล้ว อ๋อ นี่เดี๋ยวบัด คือตาดีแท้ค่ะ
ใช่ หาเห็ดเด่น นี่อันนึง
เจ้าแม่หาเห็ด มันน้อยๆ นึง
มันอร่อยนะดิ อันเล็กๆ น่ะนี่ นี่ซ้ำ
นี่ ตัวนี้บานไปเลย
เอ้า
คันบ่บานก็บ่เหลียวเห็นดิ
นี่
เดี๋ยวแม่ย่างไปพ้อผลอีกก่อน
ว้าว เห็ดจ้า
เห็ดฟางบ้านเราเองจ้า
ฟางบ้านเรา
นี่ป่าเห็ด ป่าเห็ด ดีทายป่าเห็ด
ป่าเห็ด
ป่าเห็ด บ่แม่น ที่จริงตั้งใจเอามาใส่เฮ็ดปุ๋ย
<laughs> ได้เห็ดมาเสย
ได้เห็ดเสย ของฟรีของแถม
ครับ